จากนี้ไป ให้กูทำหน้าที่แฟนได้ไหม กูสัญญาว่ากูจะทำให้ความฝันของมึงเป็นจริงทุกอย่าง เป็นแฟนของกูเถอะนะไอซ์ ไม่ว่าป๊ากูจะห้าม จะไล่กูออกจากบ้าน หรือจะขังกูไว้ยังไงอะ แต่กูสัญญา กูสัญญาจริงๆ ว่ากูจะออกไปหามึงให้ได้ จะปกป้องมึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม กูรักมึงนะไอซ์
ขอบคุณเธอที่เข้ามาเป็นแสงอาทิตย์ให้ดอกทานตะวัน